ทุกการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่เริ่มจากก้าวเล็กๆเสมอ สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ ช่องลุกขึ้นเพื่อชนะ ผมเอกรายงานตัวครับ วันนี้คือวันแรกของคุณวันที่คุณเลือกจะลุกขึ้น และบอกตัวเองว่าฉันจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป ลองหลับตาแล้วจินตนาการอีก เก้าสิบ วันข้างหน้า คุณเดินเข้าสถานที่ ที่มีคนมากมาย ทุกสายตามองคุณคนบางคนยิ้ม คนบางคนกระซิบถามว่า คนนั้นคือใครทำไมดูดีขนาดนี้ ความรู้สึกนั้นไม่ใช่เพราะเสื้อผ้าแพงไม่ใช่เพราะรูปร่าง perfect แต่เพราะคุณเปลี่ยนพลังข้างในจนมันแผ่ออกมาข้างนอก และก้าวแรกของการเปลี่ยนแปลงมันเริ่มจากการตัดสินใจในวันนี้ วันที่หนึ่งของการเปลี่ยนตัวเองให้เป็นคนใหม่ ทำทีละขั้น หนึ่ง เขียนสัญญากับตัวเอง กระดาษแผ่นหนึ่งเขียนว่า เก้าสิบ วันนี้ ฉันจะเปลี่ยนเป็นคนใหม่ที่ดีกว่าเดิมทุกวันแม้เพียง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เขียนชื่อแล้วพับใส่กระเป๋าสตางค์หรือวางไว้บนโต๊ะทำงาน ทุกเช้าเปิดมาดูเหมือนการเตือนว่าคุณกำลังอยู่บนเส้นทางนี้ สอง จัดโต๊ะหรือห้องนอนใหม่ ความรกตัวตนเก่า ความเป็นระเบียบ สัญลักษณ์ของการเริ่มใหม่ แค่เก็บที่นอน เช็ดโต๊ะ จัดตู้เสื้อผ้าคุณจะรู้สึกได้ทันทีว่าพลังงานเปลี่ยน สาม ดูแลร่างกายเล็กๆ ดื่มน้ำหนึ่งแก้วใหญ่หลังตื่นนอน ออกกำลังกาย ห้า นาทีง่ายๆ วิดพื้น สควอต กระโดดตบ อาบน้ำแต่งตัวให้เรียบร้อยแม้วันนี้ไม่ได้ออกไปไหนก็ตาม เพราะการแต่งตัวการเคารพตัวเอง สี่ ประกาศกับตัวเอง มองกระจกแล้วพูดว่า ฉันพร้อมจะเปลี่ยนและจะไม่ถอย ฟังเสียงตัวเองมันอาจขำๆ แต่เชื่อเถอะมันคือการปลุกพลังที่หลับไหล ห้า บันทึก สาม อย่างที่คุณอยากเปลี่ยน ภาพลักษณ์เช่นอยากแต่งตัวดูดีขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ บุคลิกเช่นอยากยืนตัวตรงมีความมั่นใจเวลาเดิน ความคิดเช่นอยากเลิกเปรียบเทียบกับคนอื่น แต่ใช้พลังนั้นผลักตัวเอง เขียนเก็บไว้แล้วเราจะกลับมาทบทวนอีกใน สามสิบ วัน วันนี้ยังไม่มีใครสังเกตว่าคุณเปลี่ยน แต่ความจริงคือคุณได้เปลี่ยนไปแล้ว หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เพราะคุณเลือกที่จะทำในสิ่งที่เมื่อวานคุณยังไม่ได้ทำ อย่าดูถูกก้าวเล็กๆ ถ้าคุณก้าวทุกวันวันละนิด เก้าสิบ วันจากนี้คุณจะไม่ใช่คนเดิมอีกต่อไป จำไว้ วันแรกไม่ต้องสมบูรณ์แบบ วันแรกไม่ต้องทำทุกอย่าง วันแรกต้องลงมือจริง แรงบันดาลใจ ชีวิตมันเหมือนหนังสือเล่มหนึ่ง หน้าที่ผ่านไปแล้วเราแก้ไขไม่ได้ แต่ตั้งแต่หน้าวันนี้ไปเราเลือกได้ว่าจะเขียนให้มันน่าจดจำยังไง วันนี้คือหน้าที่หนึ่งของหนังสือเล่มใหม่ของคุณ และเมื่อถึงหน้าที่ เก้าสิบ คุณจะได้เจอคนใหม่ที่คุณเองก็ไม่เคยคิดว่ามีอยู่จริง เพราะฉะนั้นยิ้มให้กับกระจกตอนนี้ แล้วบอกกับตัวเองว่าฉันเริ่มแล้ว และฉันจะทำต่อ การเปลี่ยนแปลงเริ่มจากการตัดสินใจและการลงมือเล็กๆวันนี้